สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้า วันนี้แอดจะพาไปดูผักที่แอดปลูก ผัก ช่วงนี้ร้อนมากเลยอะ ช่วงนี้ร้อนร้อน แอดปลูกผัก นี่พริกก็ขึ้นนะพริก ปลูกพริก พริกมะเขือ นี่ค่ะผัก แอดปลูกผัก เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู สวรสก็มี นี่ค่ะสวรส เป็นเยอะเลย ตายไปแล้วสี่สองต้น นี่เหลือต้นเดียว เหลือต้นเดียว แปดโมงกว่า มาที่เก้าโมงกว่า นี่ค่ะผัก ย้อนแสงหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ผักปลูกเองผัก ไอ้นี้ผัก ไส้ซิมอ่ะ ไส้ซิมหัว ไส้ซิมดอก ไม่รู้ไส้ซิม มันต้นเล็กอ่ะ แบบต้นเล็กอ่ะ ไม่ใช่ต้นใหญ่ อันนี้ปัก อ่า ผักกาดแก้วหรือเปล่าเนี่ยแบบนี้ บอกไม่ถูกนะ ไม่รู้ผักกาดแก้วหรือเปล่า แต่อันนี้คือ อ่า ต้นไส้ซิม นี่ค่ะ ร้อนช่วงนี้ร้อน แปดเก้าโมง เก้าโมงก็ร้อนนะ อืม ผักปลูกเองนะคะ ผักปลูกเอง นี่ก็เก็บได้แล้ว มันก็ต้นใหญ่แล้วเนี่ย เก็บได้นะ ร้อนหน่อยย้อนแสง อืม น่าจะเก็บได้แล้ว เพราะว่านี้ถ้าที่มันต้นแบบต้นเล็กไง ไม่ใช่ต้นใหญ่ มันมีดอกนะ ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวอะไรมากินหมดแล้ว เนี่ยเป็นดอกแล้ว ย้อนแสง แสงพระอาทิตย์แรงเกิน อันนี้ต้นนี้ต้นแบบต้นใหญ่แบบนี้กินได้อะ อืมต้นใหญ่อะ เดี๋ยวตัด เดี๋ยววันนี้ตัด อืมค่ะ ปลูกเองนะคะ ปลูกเองนี่ อืม เพราะว่าที่นี่ที่มาเลก็ผักแพงเหมือนกันเหมือนเมืองไทยนั่นแหละ ของทุกอย่างก็ขึ้นหมดเลย เอ้ยนั่งตากแดด ร้อน นี่ค่ะ อันนี้มันเป็นผักกาดแก้วหรือเปล่าไม่ใช่ มัน อันนี้มันขึ้นช้าหน่อยเล็ก ปลูกพร้อมกันแต่อันนี้ขึ้นช้า อันนี้ต้นเล็ก อันนี้มันปลูกยากหน่อย นี่ค่ะ ผักกาดแก้วใช่ไหมคะ อันนี้ เรียกว่าอะไรผักกาดแก้ว แต่หนูต้นหนูมันไงหนูมันขึ้นเร็วมากเลยไหมคะ ทุกวันก็รดน้ำ รดน้ำพรวนดินถอนหญ้า เช้าเช้าที่มาเลเก้าโมงกว่าแล้ว ที่ไทยก็ประมาณแปดโมงนั่นแหละ เพราะว่ามาเลนี่มัน เร็วกว่าไทยชั่วโมงหนึ่ง อยู่ใกล้กันใกล้แดนนั้นเร็วกว่าชั่วโมงเอง ถอนหญ้าค่ะ หญ้ามันเล็กๆนะถอน เดี๋ยวนี้ผักอะไรนี่แพงมากเลยค่ะ แพงทุกอย่างก็แพงหมด หานก็ลำบากขา ผักก็แพง ปลูกผักกินเองอ่ะนะมีพื้นที่แบบนี้ที่บ้านแอดมีพื้นที่แบบนี้ก็ปลูกปลูกกินเองอ่ะนะ เหนื่อยหน่อยก็ปลูกกินเองก็ดีกว่า แต่ว่าถ้าเหมือน ไม่มีที่เราก็ปลูกในกระถางก็ได้ ในกระถางต้นไม้อย่างเงี้ยกระถาง นี่ว่าจะ <coughs> เอาดินลงกระถางแล้วปลูก ปลูกทุกอย่างที่ ที่อยากจะปลูกอะเนาะ <laughs> ที่เราต้องใช้อะนะ ปลูกทุกอย่าง รดน้ำเดี๋ยวรดน้ำ ถอนหญ้า แปลงผักก็ทำเองนะคะ แอดทำเองทุกอย่าง ทำเอง เพราะว่าไม่ได้ทำงานไม่รู้อยู่ทำอะไรที่บ้านก็ต้องปลูกผัก หาอาหารก็ยากเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนเอสก็เปิดร้าน เปิดร้านเสริมสวยค่ะ พอโควิดมานี่สองปีสองปีกว่าแล้วไม่ได้ ปิดหมดเลย <coughs> สองปีโอ้ กินใบ สองปีกว่านะ เกือบสามปีนะเกือบสามปีนะ ปลูกผักกินเอง ทุกอย่างก็ทำเอง จะหางานทำก็ไม่รู้ทำงานอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ก็เปิดร้านเสริมสวย แกก็ทำเป็นทุกอย่างนั่นแหละ ทำกับข้าวอะไรเป็นทุกอย่าง คิดว่าจะหางานทำ แต่ถ้าไปเปิดร้านอีกก็ไม่คงจะไม่ได้แล้วไม่มีทุนจะเปิดแล้ว ปิดไปแล้วก็หมดแล้ว นี่ค่ะผักสวยไหมคะแอดปลูกเองสวยไหม มันโตแล้วเดี๋ยวกินได้เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปตัดไปผัดให้ลูกชายกิน หญ้ามันเยอะ นี่ผักกาดแก้วใช่ไหมคะแบบนี้ <coughs> ผักกาดแก้วใช่ไหมคะ เรียกถูกไหมไม่รู้ผักกาดแก้ว ใช่มั้ง ใช่มั้งเหรอ <laughs> พูดเองตอบเอง พูดเองตอบเองผักกาด ผักกาดแก้วแต่โน้นมันเป็นอ่าไซซิม เป็นไซซิมใช่ไหม ไซซิมมันเป็นดอกแล้วต้นเล็กๆไซซิมดอกไม่ใช่ต้นไม่ใช่ไซซิมจีนนะไม่ใช่ของจีนนะจีนนี่มันต้นใหญ่ อันนี้มันต้นเล็กแบบต้นเล็ก แบบต้นเล็กผัดอร่อยกว่า แบบแบบต้นใหญ่นี่ต้องแบบ เอาไปเอาไปลวก ลวกแล้วก็ราดน้ำมันหน่อยอร่อยกว่า อันนี้แบบต้นเล็ก เดี๋ยวจะตัด ตัดไปผัดดูว่าเป็นยังไงอร่อยไหมหวานไหม โอเคนะคะคลิปนี้แอดก็อัปเดตให้ดูว่า แอดปลูกผักสวยเหมือนกัน <laughs> ปลูกผักกินเอง ทุกอย่างก็ปลูกกินเอง เนี่ยต้นไม้มีก็มีทุกอย่าง นี่ นี่ต้นขมิ้น ต้นขมิ้นอันนี้ต้นอันนี้เพิ่งปลูกต้นอ่าใบกะเพรา ใบกะเพราก็เพิ่งปลูก ไปขอมาจากเพื่อน ปลูกแล้วติดเลย โอเคนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะแฮทก็อัปเดตให้ดูว่าแฮทปลูกผัก โอเคนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แฮทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ